กมายอ้าวผมยังไม่แนะนำตัวอาจารย์ให้อาจารย์แนะนำตัวลูกศิษย์ที่กำลังมีชื่อเสียงตอนนี้แน่มีไผแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีไอจอนนี่นะคะ ทีมงานทุกๆท่านนะคะมื้อนี้กุ้งสุภาพรค่ะ
นี่คือกุ้งสุภาพรสายรักครับ
ค่ะ ค่ะ กุ้งสุภาพรสายรักนะคะ
สีน้องบอนะครับ
ค่ะ บางคนอาจสิแบบบ่ทันได้ฮู้จักเนาะค่ะเนาะก็ขอรายงานตัวซะก่อนนะคะเป็นแม่ครูของ สายรักบ้านสายรักถ้าผู้ใดได้นามสกุลสายรักไปก็คือ
ลูกศิษย์เพิ่น
ออกจากนี้เบิดนะคะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นน้องนุ่นธิดาพรสายรักนะคะ
แม่ครับเช่น นุ่นธิดาพรนะครับ
แล้วก็น้องข้าวฟ่างกัญญาวี สายรัก
นะครับ
น้องแต้วจิราพรสายรัก หลายๆน้องป๊อป
ครับ
ป๊อปหนึ่งฤทัยค่ะสายรักนะคะ
สุดยอดหลายๆคนนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับหากใครยังไม่รู้ว่า
หลายคนนะ
อาจารย์กุ้งสุภาพรเธอมีความจัดจ้านในลำสิ่งสำใดเขา YouTube พิมพ์คำว่ากุ้งสุภาพรเมืองหลวงด้วยครับเด้อมื้อนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับมื้อนี้ได้พาลูกศิษย์
ค่ะเช่นกันค่ะ
น้องอายเป็นเด็กหน่อยมาจากขอนแก่นเธอมีความสามารถในการล่ำ ปกติกันล่ำอยู่ทั้งเวทีหมอลำมู นะครับเวที ผ่านเวทีมามากมายมีประสบการณ์
ค่ะ
แต่พี่จอนนี่เสียมาเติมเต็ม ความจัดจ้านทางงานลำซิ่ง
ค่ะ
อย่าให้จวดเอาแบบจวดๆเลยหาวๆนะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งนะมือนี้ก็เลยมายกอ่อย่อคู่มาฝากเป็นลูกศิษย์หละทรงน้องอายมาเรียนลำซิ่งครับวันนี้ถือโอกาสมาเรียนลำซิ่งอย่างเป็นทางการโทษนะครับอาจารย์กุ้งพื้นเพเป็นคนจังหวัด
ค่ะ อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญนะครับคนบ้านไหนครับอำเภอ
ค่ะ พ่อนี่เป็นคนทุ่งใหญ่ค่ะ ทุ่งใหญ่นะคะทุ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
ลำ คันผู้ใดอยากเห็นผลงานครับผมนี่เป็น FC เพิ่นเลยเนี่ยเพิ่นนี่จวดแห้งเลยครับท่านผู้ที่ลำสิ่งนี่จวดหลายจวดติดใจบักเพิงผู้ดีหลายก็จังว่าโอ้เลยติดต่อผ่านอาจารย์ศรีจันทร์วีศรีอะไรได้เบอร์โทรอาจารย์กุ้งมาอาจารย์ขอบคุณอาจารย์พันอาจารย์ศรีจันทร์ไปด้วยครับเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์เด่นชัยวงศามาที่แนะนำมาว่าไอ้จอนนี่คันน้องอายเนี่ยยังน้องอายประภาดาเนี่ยเอาไปฝากไว้กับอาจารย์กุ้งสุภาพรอาจารย์ศรีจันทร์เพิ่นก็แนะนำว่าไปฝากไว้กับอาจารย์กุ้งสุภาพรก็เลยได้เบอร์โทรจากอาจารย์ศรีจันทร์อาจารย์เด่นชัยมามื้อนี้ก็ถือโอกาสดีครับมาพร้อมความชุ่มฉ่ำเลยฝนตกค่ำมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝนตก
พา น้องอายมาอาจารย์กุ้งเพิ่นก็ take care อย่างดีถามทางมาตลอดอ้ายหลงทางว่าหมองนั้นหมองนี้ครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ผู้ใหม่ของเพิ่นด้วยนะครับผู้ล่าสุดเลยสดๆมันๆอายประภาดา
ค่ะน้องอาย
อาจารย์กุ้งครับช่องทางติดต่ออาจารย์กุ้งมีช่องทางไหนนะครับ ติดตามมี
ก็จะเป็น
TikTok เลยเนาะ
TikTok ก็มีค่ะ
ชื่อช่องหยังครับ
กุ้งสุภาพรค่ะพิมพ์เข้าไปเลยนะคะพี่น้องหรือว่าจะเป็นทางแฟนเพจ
กุ้งสุภาพร
Facebook นะคะก็พิมพ์ชื่อเข้าไปเลยกุ้งสุภาพรสายรักนะคะ
สำหรับเพื่อผู้ใดอยากพาลูกพาเต่ามาเรียนติดต่อช่องทางเพจเป็นบ่ครับ
แม่นค่ะได้เบิร์ดค่ะ
ทางเพจ นะครับเด้อติดต่อเพิ่นมาได้เลยครับเพิ่นก็สอน ลำอยู่ตลอด ปัจจุบันพำนักพักพิงในเขตเมืองอุบลราชธานีนะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ผู้ที่สืบสานงานศิลปะอีสานบ้านเฮาที่เรียกว่าหมอลำซิ่ง วันนี้นะครับเป็นลูกศิษย์คนล่าสุด อาย ปภาดา จอนนี่มิวสิคครับ มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กุ้งสุภาพร ฝากติดตามผลงานน้องอาย ปภาดา และติดตามผลงานอาจารย์กุ้งสุภาพรด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว ขอให้รวยอย่างเดียวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ